นับแต่วันที่ลงลายเซ็นเป็นต้นไป ตอนดินดังกล่าวนี้แมนตกลงกรรมสิทธิ์ของผู้ที่ซื้อคือ นางอาจิลา จันทสุวรรณโน เป็นเจ้าของและคุ้มครองนำไส้อย่างเด็ดขาดถ้าหาก มีพี่น้องผู้ใดมาทวงเอา ข้าพเจ้าผู้มอบจะหับผิดชอบต่อหน้าที่กฎหมาย บ้านเมืองทุกประการ ฉะนั้นจึงได้เฮ็ดใบมอบกรรมสิทธิ์นี้เพื่อเป็นหลักฐานนำเสนอแผนกการที่เกี่ยวข้องคือ ทรัพย์สินที่ดินเฮือนเฮือนอย่างว่าอันนี้
เรือนหลวงเมือง
อ๋อเฮือนหลวงเมืองหรือแขวง
อืม
จงพิจารณา ตามความเห็นด้วย อ่ะ ประมาณนี้เนาะ
อ่าประมาณนั้นเนาะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้คำปันสุขเนาะแล้วก็
อีกแล้ว
และก็ทีมงานปันสุขอ่ะสบายดี
สบาย
สบายดี
พี่น้อง
ดีสบายดีสบายดี
สบายดีเด้ อ
ตุสิทธิ์น้องตุบี้พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะ
โดยฝากเนื้อฝากตัวในเด้อน้องใหม่
โดยโดย
ไฟแรง
มื้อนี้เนาะเห็นตุสิทธิ์ถือหยังบ่ฮู้เนาะ
คือซอง
อ่าคือหยังตุ
ซองสีน้ำตาล
แม่คือหยัง
ไบที่ดิน
อ่าไปที่ดิน
ของน้องกีฬา
อ่าน้องน้องกีฬา
ตอนนี้เขาอยู่เฮือนน้องกีฬา
ตอนนี้ก็อยู่เพื่อนน้องกีฬาน้องพี่
โดย
หรือว่าน้องหล่าใช่ง่ายๆเนาะ
น้อง น้องหลาเนาะเอาน้องหลาดีกว่าเนาะ
แม่น
อ่า
เป็นน้องหล่า
น้องหลาน้องหลาคือแบบว่ามา
อยู่บ้านหัวยาง
อ่ามาตัวยากพี่น้อง คือมานี่เช่นยกให้
แล้วเบิดแล้ว
เป็น ที่สมบูรณ์แบบเลยบ่หรือว่าจังไงนี่
เซ็นแล้วเบิดแล้วเรียบร้อยมีแต่สิเอาใบชื่อขายมาป้าไว้ให้
โอ้มาให้เพิ่น
อืม
ใบตะดินออกเลยกะเอาใบตะดิน
อืม คือเอามาให้เจ้าของ
ขอบทองแม่น
อ่าน้องพี่น้องเอ้ยคลิปนี้จะเป็นจังไดก็เข้าไปเบิ่งไปโซนน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าแล้วไปเบิ่งความรู้สึกน้องเพิ่นนำพี่น้องเลยเพิ่นได้รับใบตะดินแม่นบ่ตุ
แม่น
อ่าสิเป็นจังไดเนาะไปเข้าไปกันเลยพี่น้องเลย
ไป
สบาย
สบายด
สบายด
ดี
ี
ี
เนาะ
สบายดี สาวสาวๆอ๋อ
คือเก่าพี่น้องเลย
สี่สาวพี่น้อง
สี่ชาวสี่แม่ครัว
ยังอันนี่ เปิดใจบ่
เปิดใจน้ำ
เปิดใจน้ำบ่นี่
อ๋อ
เปิดใจถ่ายคลิปไปซื้อ
โอ
อ๋อ
้
ก็ได้ว่าสาวมาเปิดใจ
จักอ่าพอหากอายุกันหากฮอด
สิบสี่สิบห้านี่
มีคนฮอดบ่สิบหก
อื
สิบหกโอ้กำลัง
กำลัง
ม
เป็นสาวเป็นสาว
สิบห้าสิบสี่สิบนั่นไปเนาะ
สิบเจ็ดสิบแปดพอแล้วเปิดใจกันเนาะ
เอาแมนแมน
ยังยังบ่ได้สิบแปดก็บ่ได้
บ่ได้คำว่าแต่บ้านเฮาน่ะ
อ่า
อันนี้เว่าประเพณีบ้านเฮา
อืม
สิบสี่สิบห้ากับคนเอาลูกกับผัวก็มีเอา
แมน
แมน
กัน
สิบสามก็มีสิบสี่ก็มี
มีบ่บ้านเฮา
บ้านเฮายังบ่มี
เกินไปแท้บ้านเฮาเนาะ
มีมีมีอยู่
ของแท้อะไรเนาะ
บ้านเฮายังมี
อืม
มันก็เป็นของแท้เนาะแบบมันก็ความผิดพลาด
บ่แม่นว่าคนผิดพลาด
อ่า ความที่คิดบ่ได้หั่นแหละ
อันคือ คือมันเป็นประเพณีหรือว่าฮีตของบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ
แม่นถ้าบ่บ่นั่นก็บ่ได้แม่นบ่
แบบว่าล้มคุยกันก็แม่นว่าสิล้มทั้งโทรศัพท์โทรศัพท์
ลมทางไหนซะ
ไปหากัน
ไปหากันอยู่เฮือนนี่นะน้องเพิ่นฮู้อยู่
โอ้ ไปลมพอเทือนโดดเนาะ
แม่นสิมีแบบว่าเน็ตเน็ต
อื
บ่แม่นสิมี
ม
เหลื่อมตา
สัญญาณเน็ต
เหลื่อมตา
แม่น
เรื่องตารถบ่
เหลื่อมรถ เจ้าอวยไปพุ่นก็ได้ตู้
อืม
อื ม
ผู้จะรถ
เรื่องแห้งบ่
แห้งมันมันช่องกันเนาะ
โอ
อืมเอาไปย้ายรถซะ
เดี๋ยวสิยืน้บังให้ ได้บ่
เบิ่งสิอวยรถก็ได้
อ๋อ ยืนอยู่นี่ได้
เจ้ายืน ยืนบังฮะ
มัน
ได้บ่นี่
เบิ่งเบิ่งง่าย
คอยกระเด็นเลยผู้ตะเวน
เอากะง่ายรถเอาเนาะพี่น้องเนาะ
เอาให้เพิ่นย้ายรถซะเนาะ
แม่นเพราะว่า
ให้ผู้ชิดเพิ่นย้ายก่อน
มันมันกระทบกับแสงแดดเนาะ
แมน
แม่น
มันก็เลยส่องตา โดยโดยโดยเอาเอาให้เพิ่นง่ายไปก่อนผู้เด้อผู้ง่ายไปผู้
ผู้ไปถิ่มอยู่น้องผู้
ง่ายไปไกลๆโดดพี่น้องเลยอ่าเนาะเพิ่นง่ายรถอยู่
ไปแต่หาสอง
อ่าเพิ่นย้ายรถมาก่อนซะเนาะ
รถแล้วแหละ
บ่ได้พากันไปทางไหนบ่มื้อนี้สี่สาว
บ่มือผัก
ว่าสิไปนา
มือพัก
ออกมา
ว่าสิพากันออกนา
ออกมา
อืมยังตอนนั้นทำมาคุยกันเรียนสองกันเนาะ
อืม ครูได้เรียนบัดนี้
เขาเรียนสอง อ่าออกสองเนาะ
เลย
อันนี้เรียนสองยังเรียนอยู่อ่าน้องพอล่าบอก
อ๋อ
นี่พัสลา
โอ้พัชรา
อ๋อใช้พอลล่าใช้บัดนี้ครับพุ่นพอลล่า
พัชราพัชริน
เจ้าเลยบอกไปได้เลย
นี่น่า
โอ้พูดพัชรินเนาะอ่าพอ
อืม
ยังก็
ผัดสลา
พัชราพัชริน
ผัด
นีน่า
ผัดสลัด
น้องน้องล่าอ่าน้องล่าเนาะน้องล่า
อ่าเรียบร้อยบาด
เป็น ถ้าเป็นสลินกัน
อืม
เลื่อมตาบ่
นี่น่า ไอยอาจิล่านี่
อืม
อ่ะ ได้เลยได้เลย
น่านายเตย
โอ้นี่คือชื่อเล่นเจ้าเนาะ
อืม
ยังเลื่อมอยู่บ่ตา
อืม
บ่
คันว่าเลื่อมยังเลื่อมอยู่แม่นหน้าผากตุคำ แม่นเลื่อมหน้าผากตุคำเนาะ
แม่นบ่
อ่าพากันอยู่ครบเบิดสี่คนบัดนี้
เอาบัดนี้คือสิได้เลยเนาะ
อืม
เอ้า คือปิดของข่อย
ไผปิด
ใช้ปิด
ใครปิดเด้นี่
บ่มีไผปิด
บริไปปิด
เออ
จักว่าทันได้เปิด
บริไปจับกล้องจะเลย
เออน้องเป็นพยานได้
เปิดแล้วนี่ เปิด
เออ
น้องเป็นพยานได้
แล้วนี่ นี่
เขาสิไปปิดของเจ้า
เออยังมีไผจับเลยได้
บริไปจับเขาจับเจ้าเลย
เออเขามีหลักฐานเด้อ
ก็ได้
อืมเอา
หมดก่อนก็ได้เองจ้ะ
เนาะ
อ่าต่อย้ายรถเรียบร้อยเนาะ
โดย
ว่ากันฮอดใช้กินนี่ฮอดง่ายรถ
อ่าย้ายรถ
แมน
อ่า
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันดลีมือนี้เนาะ
โดย
แมน
บัดสี่คนเลย
อืม
เป็นชาวพร้อมกัน บัดใหญ่ขึ้นมานี่ กินงัวคนละปีเลยบะจักอันนี้
งาม งามคู่งาม
โดย
เปิดปีเดียวกันอีก
คู่เนาะ เอาคือว่ากินงัวแบบคนละปีนี่
แต่ง
กินดอง
โอ
ดองเนาะ
แต่งงาน
้แต่งดอง
ไม่สิเอาก่อน
อ่า
ไปสิเอาก่อนละบาดนี้
ไผจะเอาก้อนล้มกันอยู่บ่
อืมยังบ่ได้ลมเรื่องนี้เนาะ
ฮะ อืมเคยล้มกันลิ้นอยู่บ่เคยไปเอาได้เอากันสินะ
อ่า บ่บ่บ่ มีแต่ลมว่าสิไปเต้นอย่างๆอยู่ไสมื้อนี้
เอาวิทย์แต่ตีนางยางบนเต้นแล้วบนเต้นแล้วนาง
วิทย์เลยเนาะ คือชีวิตแล้วเนาะ
อยากพี่กายนี่
ยาง
อืม
ปีกายนี่ยังเต้นบ่ปีกายนี่
ยังเต้นอยู่
ฮะ
เต้นอยู่ด้วย
ยังเต้นอยู่หน่อยนึง
น้อยหนึง
อืมกลับมาเยืองเวนอยู่เพื่อนบัดนี่
มันบ่ได้ได้เนาะ
โบแมนได้นี่เนาะ
เอ
ก่อนที่หยุดนี่แบบว่ายันมีคู่หูจัก อยากมักผู้บ่าวนะนี่แหละหยุดบาดนี่
อ่าแม่นแม่น
อืมและนายผู้บ่าว
อายแล้วอะเนาะ
โอ้
ไปเราไปเต้นหนังยางอยู่โรงเรียนผู้บ่าวก็นั่งเบิ่งอยู่นั่นนี่
เลย
เคยว่าจะเคย เจ้าเคยเต้นอยู่ว่าตัวสิเจ้า
หัวหลาย
เคยอยู่
เคยเนาะสมัยน้อยๆเนาะ
อืม
เคยเนี่ยว่าตอนนี้น้อยไปผู้ชายก็
เคยเคย
ตอนนี้
เล่นด้วยกัน
ตอนนี้เล็กเต้นบ่ขึ้นแล้วตอนนี้
เต้นบ่ขึ้นนัก
หนักพุง
ท้องนักท้องนักท้องอ่ามีคนโทรมาอีกเด็กพี่น้องอ่ะ
สายเข่าบ่
บ่เป็นอย่างเขาถ่ายคลิปอยู่
แม่นเนาะ
เนาะลงกันไปเรื่อยๆเที่ยงแดดนี่พักกันได้อย่างกินมื้อนี้
ยังบ่ว่าง
ยังบ่ได้กินข้าว ยังบ่ได้กิน
อืม
อย่ามาชวนกันเฮ้ยไปหักหน่อไม้มาแกงหน่อไม้
หรือว่าต้มไก่เนาะ
เฮือนไผมื้อนี้แมน
คือเอาไปลักไก่มาต้มใบสิ
อืม
ไกลหลายได้เฮือนนี้
เอ้าไก่
ไก่ตีเพิ่นได้อะไรไปเฮ็ดได้
อืม
ไก่ตีช่ำแพงคืออย่างนี้คนเลี้ยงไก่ตีนี่
แม่น
อ่าคันเฮาไปหาหน่อไม้นี่ทางใดนี่เส้นใดทางใดทง
อืม
มันบ่มีมันแห้งเลย
ดูห่วย
อื้อ
อืม
ไกล
สมมุติว่าอ้ายอยากกินมีแต่ซื้อมาให้แกงให้กินบ่
คันไปหาก็น่าสิได้ แต่ว่าหน่อไม้ไผบ้านหน่อไม้บงบ่มี
มันอยากขมเนาะ
ขมก็ต้มเอา
อืม
ยามนี้บ่มีดอกหน่อไม้บงหน่อไม้ไรเนาะ
แม่นบ่มีมันแห้ง
แม่น มิดยามเลย
มันบ่ขึ้น
มิดยามอะไรเนาะต้อง
กิน
คันแบบบอกก่อนว่าสิมาแล้วไปหาให้ก็ได้อยู่
เออ
หน่อไม้ทงบ่ได้เฮ็ดไว้บ่
อืม
มีอยู่นะ
แต่บ่แซ่บเนาะ
แม่นมันบ่แซ่บ
อืม
แต่ว่าเอ้าข้อยสิไปหาเด้อแกงหน่อไม้ให้กินแหน่มื้อนี้จั่งซี้บ่
อ่าเดี๋ยวว่า
เชื่อทางอ้ายก็ซื้อกระดูกหยัง
สิไปเล่นน้ำเนาะกินข้าวเที่ยง
อ๋อ
มาเอ้า
อ่า
ก็ได้
สิเป็นหยังก็มาลิ้นนำเนาะ
แม่มาเล่น
แม่น
ตามที่เคยเว้าอ่ะมาลิ้นนำซุมเจ้า
เออ แล้วก็รู้จักกันเนาะบ้านใกล้เคียงกันอยู่
โดย
อืม
มักบวบอิหยังก็ว่าอยู่
อ่า
โอ
เด้
้
ส่วนมากเจ้าแกงใช่ยัง
ฮะ
ส่วนมากเจ้าแกงใช่ยังส่วนมากเจ้าสิแกงใช่ยังทำไม
ใช่บ่
ใช่หม้อหูทันอีกเลยพี่น้องเอ้ย
สมอสมอ
เออเนาะ
เจ้าบ่ทันน้องเพิ่นแล้ว
ถึกต้อง
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วเห็นเนาะ
จ้ะ
อ่าเฮียนได้ที่หนึ่งอย่าเลยจะสิยังสิไปเฮ็
แสดงเพิ่นติด เนาะ
แม่น
ดถาม
เพิ่นเคยติดตามคลิปเขาบ่จังเนาะอันนี้เนาะ
บ่ทันน้องเพิ่นดอกอ่า
ปกติแต่กับซาบัวเนาะ
แม่น
ติดตาม ติดตามอยู่บ่หมู่เพิ่นไปสบอกสวรรค์เอาคลิปเอาหยังลง
เห็นอยู่
เห็นบ่
อืม
เห็นในคลิปเจ้า
เอา
เห็นแต่คลิปเจ้า
ดีใจอยู่บ่
ไปตุสิเอ้ยตุยเมื่อเมื่อเมื่อ
เห็นในคลิปข่อยบ่
แม่น
เอา
มันเด้งขึ้นแล้วแบบคนติดตามหลายแล้วเราเห็น
อ่าโดย
โอ้แล้วเฮามันบ่ดังเด้
อื ม
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังค่อยๆดังค่อยๆดัง
ดังมีการเปิดใส่ตู้
โอ
โดย้โดย
เสียบใส่ตู้
คือเปิดใส่ตู้โหลดมากินนี่ก็ดังเนาะ
ดังดังดังแน่นอน
หูข่อยจะอยากแตก
บางเทื่อเขาติดตามแต่เขาบ่ได้ติดตามทางเบิดเนาะกดกระดิ่ง
อ่า หูข่าวหรือบ่หมู่เพิ่นหูข่าวบ่หมู่เพิ่นลงไปยังสอน
เห็นหูอยู่เพิ่นน้อยฟัง
เอาเพิ่นก็ให้ฟัง
แต่ก็เห็นอยู่นะเห็นคลิปอยู่
เพิ่นเพิ่นสิได้ดินได้เด้เนาะเพิ่นได้แล้วมีเอามาให้แล้วมื้อนี้
เป็นเจ้าของเรียบร้อยเนาะ
เป็นเจ้าของที่ดินเรียบร้อย
โดย
เออ
อ่า
เฮาก็ไปก็ต้องอนุญาตเพิ่นก่อนได้บัดนี้สิเข้าที่เพิ่นก็เนาะ
แม่น
ถ้าที่น้องมันบ่
โอ้ยเว้า
ถี่ก็ซับซ้อน จักสิจื่อทางหรือบ่
จื้อบ่จื้อกะ
มัน มันบ่ได้ซับซ้อนดอกเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นไปครั้งแรกก็
อ้ายพาไปบ่ยากดอก
อืมทาง
เพิ่นเข้าไปในเมืองชื่อ
เพราะว่ามันเป็น
กับมื้อนั้นกับมื้อนั้นกับเมารถแน่เนาะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างก็เป็นอ่าเทศกาล
มันเป็น ทางจัดสรร อ่าทางจัดสรรเนาะดินจัดสรรมันก็ได้แบบ
มือนั่นมันมือนั่นเป็นบุญธาตุในเด้ธาตุ
แม่น
แมน
คนหลายมันก็เลยบ่จื้อ
เฮาเฮาเลยดีกทางทาง
โดย
อืม
ไปเนาะเฮาเข้าตรงบ่ได้ คนหลาย
เบิ้งบาดนี้
อืม
เด้อพี่น้อง
เมียงอ่า
เห็นบ่ทุกคำของเจ้า
เห็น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 
โฉนด โฉนดที่ดิน
อ่า
แมนเจ้าไปนั่งพุ่นก็ได้ตุ
ก่อนเด้อสิเอา ขอยัดเตียงฮัก
โอ้บ่ฮักดอก
เด้อพี่น้องนี่ คือตุชิตสิเอา ใบ เจ้าของออกมาให้เบิ่งได้บัดนี้ของ
โดย
อืม
นี่
อืมมีลายเซ็น
ลายเซ็นซื้อที่ดินนี่ตุชิตตุคำนี่พี่น้องนี่
เลย
เนาะเบิ่งก่อนเด้ออ่านี่เด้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  <coughs> เบิ่งเด้อฟังเด้อ
โดย
เดี๋ยวว่าสิอ่านสิฟัง
อืม
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสิทธิภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพวัฒนาถาวร
ดังๆแน่ ขอยบ่ได้ยิน
ใบยังยืน
อืม
ซื้อขายเลขที่ศูนย์แปดทับนบข้าพเจ้าเท่า อันนี้อ่า
ไอโซ
ไอโซเนาะ
ผู้เจ้าของที่
โดย
อ่าเจ้าของที่ทับอิฐนั่นแหละ
แม่น
โสวัตพุทธวงศ์อายุเพิ่นสามสิบห้าปีพี่น้องเนาะสัญชาติลาวอาชีพพนักงาน อยู่หน่วยที่สิบสี่บ้านโพนสิม เมืองนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสวรรณเขต
นคร
ได้ตกลงเห็นดีเป็นเอกภาพระหว่างผัวเมียลูกเต้าและญาติพี่น้องครอบครัว จะขายที่ดินหนึ่งตอนตามใบตะดินเลขที่จำจำจำแผนที่จำจำจำตอน อ่าดินจำจำไปแล้วเพิ่นอาจจะจดใช้อันนี้เนาะ
โดย
ออกซื้อนางไอจิลา จันทะสุวรรณโนบ่เนื้อที่ ที่จะขายแมนสามร้อยหกสิบตาเมตร ทิศเหนือติดกับเท่าโสปัดนี่แหละ อันนี้พี่น้องเนาะมีระยะสิบห้าเมตร ทิศใต้ติดกับอ่าทางหอม มีระยะทางสิบห้าเมตร ทิศตะเวนออกติดกับเท้าสิทธิไซระยะสองเมตร คือว่าจะติดกับดิน ที่ว่ายังอีกตอนหนึ่งตอนที่ว่ายังบุยเป็นเจ้าของพี่น้องเนาะ
ตอนหนึ่งอ่า แม่น
อ่าบันนี้ทิศตะเวนตกนี่ติดกับน้องกุ้งแล้วก็น้องก้อยเนาะนางกุ้งนางก้อย
แม่น
อ่า รุ่นราวข้าวเดียวกัน
โดย
อ่าจะได้อยู่ใกล้กันเนาะมีระยะสองเมตรคือกันบันนี้ ได้ขายที่ดินตอนดังกล่าวให้แก่นางจิลา จันทะจันทะสุวรรณโน อายุ 14 ปีสัญชาติลาวอาชีพนักเฮียน อยู่หน่วยศูนย์สามบ้านหัวยาง เมืองจำพรแม่นบอก
แม่น
แขวงสะหวันนะเขต ตกลงซื้อขายราคาสี่หมื่นบาท เขียนเป็นหนังสือสี่หมื่นบาท จ่ายแล้วเรียบร้อยบริติดหนี้ติดสีหนึ่งเบิดสี่หมื่นบาท เงินยังค้างบ่มี ส่วนจำนวน ยังค้างแมนทั้งสองฝ่ายตกลงเห็นดีดังนี้ อันนี้ครับโบได้มีข้างกันเลยเนาะ
แม่กับบ่มี
ถือว่าจบสัญญาซื้อขายฉบับนี้ได้ลงลายเซ็นลายชื่อผู้ขายพร้อมพยานแต่ละฝ่าย ลงลายเซ็นครบถ้วนจึงไปอ่าเสนออำนาจการปกครองที่เกี่ยวข้องของ เกี่ยวข้องยั่งยืนฮับหู้นำอย่างถูกต้องข้าพระเจ้าผู้ขายดินขอยั่งยืนว่าแม่นของข้าพเจ้า หากมีการทักท้วงเอาคืน หรือมีปัญหาอื่นที่บ่ถูกต้อง กับเนื้อที่ดินดังกล่าวข้าพเจ้าขอรับผิดชอบทั้งหมด ต่อระเบียบกฎหมายบ้านเมืองทุกประการ อันนี้บาวโซเพิ่นเนาะบาวยานตนอันนี้พี่น้อง
อ่ะโดยโดย โดย
เนาะ
อ่าต่อ
บัดนี้ลายเซ็นผู้ซื้อนี่ที่แรกเขาไปซื้อให้เนาะ
อืม อ่าแม่น
อ่ามีสิทธิไซนี่แล้วก็ตู้คำแล้วก็น้องตูบี้เนาะ
แม่น
โดย
อันนี้อ่า
พยานนำบ่นั่นน่ะ
พยาน
อ่าครบเรียบร้อย
ครบเรียบร้อย
อันเดียวกันบ่ตัวนี้กัน
บัดนี้ ใบที่สอง อันนี้คือ ใบหนังสือยั่งยืน มอบกรรมสิทธิ์ที่ดิน
แม่น
อ่า ตัวนี้ ตัวนี้นี่แม่นของที่ว่าข่อยมอบให้ เด้อข่อยมอบให้เจ้าเด้อ
เซ็นเรียบร้อย
โดย
ตัวนี้เนาะเซ็นเรียบร้อย
เนาะ อืมอืมอืม
มีลายเซ็นเจ้าเรียบร้อย มีนี่โป้มือของน้อง
น้อง
น้องหล่าเพิ่นเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะอ่า
ธิดา
เดี๋ยวอาจจะอ่านให้ฟังอีกหน่อยหนึงหนังสือมอบกรรมสิทธิ์เนาะโดยซองซองหน้าพยาน ครบเกษียณสามคนดังลุมนี้เนาะอ่าพยานสามคนนี่มื่อนะเฮากะได้ยินเบิดเนาะมี
แม่น
โดย
อ่ามีอ้ายนี่สิทธิไซนี่มีตุกคำมีอ่าผัดไซเนาะน้องตัวบี้เนาะ
โดย
อ่าเอาเพิ่นคือใส่อายุค่อยหลายแท้นี่
สามสิบสอง
สามสิบสอง
สามสิบสองหมดเลย อันนี้เนาะ
ยังบ่
อืม
สามสิบห้าบ่
แต่อะไรเจ้าอะไรสามสิบห้าบ่
สามสิบ
อ๋อก็จะสามสิบห้า
โอ้สามสิบบ่เป็นหยังเนาะได้กำไรสองปี
เป็นยังอ่า
อืม
อยู่บัดโคก อันนี้เมืองอุทุมพรตุคำก็อยู่บนโคกนี่พี่น้องเนาะ
โดย
โดย
เอาเบิ่งเด้อคือว่าครบมาแหละ
ครบอ่า
นี่ ข้าพเจ้าอ่าเท่าโสพัฒน์พุทธวงศ์อายุสามสิบห้าปีสัญชาติลาวปัจจุบันอายุในที่ยี่สี่บ้านโพนสีเมืองนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขต ได้เห็นดีตกลงมอบ ดินจำนวนหนึ่งตอน ซึ่งมีเนื้อที่ทั้งหมดสามร้อยหกสิบตารางเมตรแหละเนาะกินเนาะ
แมนแมนแมน
โดย
ทิศเหนือติดกับเท้าโสนี่อ่าทิศใต้ติดกับอ่า ทางหอมทิศตะวันออกติดกับทิศเท่าสิทธิไซทิศตะวันตกน้องกุ้งน้องก้อยนี่
อ่า
อ่าเนื้อที่เนื้อที่สามร้อยหกสิบตาเมตรแล้วก็อันนี้อ่าเนื้อที่ดินดังกล่าวนี่ได้มอบกรรมสิทธิ์ให้แก่นางหล่าเนาะหรือว่านางอาจิหล่า
แม่น
จันทาสวนโนนี่
จันทะ
จันทาสวนโนอายุสิบสี่ปีเนาะอาชีพนักเรียน ที่อยู่ปัจจุบันบ้านห้วยย่างนี่อายุไปแล้วเจ้าเขียนใส่เด้ออยู่นี่เด้อเจ้าอ่านแล้วเจ้าเขียนใส่อายุเจ้า เมืองจำพรแขวงสวรรณเขต เหตุผลซื้อขายที่ดินนี่ นับแต่วันที่ลงลายเซ็นเป็นต้นไป ตอนดินดังกล่าวนี่แมนตกลงกรรมสิทธิ์ของผู้ที่ซื้อคือ นางอาจิลา จันทสุวรรณโน เป็นเจ้าของและคุ้มครองนำไส้อย่างเด็ดขาดถ้าหาก มีพี่น้องผู้ใดมาทวงเอา ข้าพเจ้าผู้มอบจะหับผิดชอบต่อหน้าที่กฎหมายบ้านเมืองทุกประการ ฉะนั้นจึงได้เหตุใบมอบกรรมสิทธิ์นี้เพื่อเป็นหลักฐานนำเสนอแผนกการที่เกี่ยวข้องคือ ทรัพย์สินที่ดินเฮือนเฮือนอย่างว่าอันนี้
เรือนรวงเมือง
อ๋อเฮือนหลวงเมืองหรือแขวง
อืม
จงพิจารณา ตามความเห็นด้วย อ่ะ ประมาณนี้เนาะ
อ่าประมาณนั้นเนาะ
โดยก็คือสิเข้าใจเนาะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
โดย
นี่มีลายเซ็นอย่างคักแน่
ลายลักษณ์อักษร
ลายลักษณ์อักษรนี่แหละเนาะ
แมน
อ่ะเป็นจะได้มือนขามือนแข้ง
เอาแล้ว
อ่า
เอาแล้ว
อยากโดนสองใบเนาะ ต้องอ่านให้ละเอียดเนาะ
แม่น
อย่าง FC เพิ่นบ่เข้าใจ
เรื่องดินเรื่องดอน แม่นเรื่องเงินเนาะ
โดย
อันนี้คือวิทย์จากข่อยเลยเด้อพี่น้องข่อยบ่ได้ถือกรรมสิทธิ์เลยเด้อผู้ใดที่เคยคอมเมนต์ว่าข่อยสิเอาเองนะข่อยบ่ได้เอาเนาะว่าดินข่อยก็มีอยู่พี่น้องเอ้ย
แมน
เยอะแยะเนาะ
อ่า คันว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิให้ข่อยก็เอาเนาะ
เอา
โดย
อ่าคันว่า อันนี้ผู้ใหญ่เพิ่นให้ข่อยถือท้า
อืม
นี่เด้เจ้าของเพิ่นในบัดนี้
แมน
ใบตัวนี้นี่น้อง เจ้าเซ็นพ่อบ้านเด้อเซ็นพ่อบ้านไว้แล้วมีเวลาข่อยสิมาเอาข่อยสิเอาไปให้เพิ่นใบตัวนี้เด้อใบนี้นี่
ใบที่สาม
ใบนี้เดี๋ยวเจ้าเก็บไว้ เป็นของเจ้าแล้วนี่ใบซื้อขายนี่
เออเก็บใบอ่าสองใบนะ
เก็บไว้ตัวนี้
ตัวนี้
รักษาไว้ อย่าให้ถึงน้ำถึงหยังตัวนี้เส้นพอบ้านให้ข่อย
ตัวนี้เป็นเส้นผู้บ้านเนาะ อ่า จะได้บลง
เส้นพอบ้านให้ข่อยแหละข่อยสิมาเอา เจ้าก็อ่านเบิ้งนี่มึงเทื่อเพิ่นเขียนว่าซื้อไอ้ไอ้น้องมาอย่างไรเจ้าก็เขียนใส่ตามนี้เด้อเข้าใจเนาะ
โอ้ยดอกเนาะ
อ่า หมู่คือสิฮู้อยู่ดอกสลาดอยู่เรียนเก่งอยู่เนาะ
แม่นเพิ่นเรียนจบเลยเด้
หมู่ก็เบิ่งช่วยกันเด้อ
อ่าช่วยกันเอาความคิดเห็น
เอ้าบัดนี้เป็นแนวใดบัดนี้
ชื่อแกงชื่อพอเท่าเตย
หึ
นี่ชื่อพอ
ชื่อพ่อเจ้า
แม่น
เอ้า
มันบ่ถือ
ชื่อพ่อเจ้าอะไร
ก็ต้อง
เตื่อย
เตย
เตือนเจ้ากับแปลงใช้อะไรเจ้ากับแปลงใช้
อ่าได้แปลงใช้ชื่อเตย
เตื่อย
เตยแต่คน
เตื้อย
อ่า
เขียนฉันชื่อเตย
แม่น นี่ชื่อผู้นี้
อืม มันคล้ายๆกันเนาะ
เจ้าก็เอาอ่าน้ำลึบลึบแล้วก็เจ้าก็เขียนแปลงใช้
แม่นแปลงเล็บ เตยเตยกับเตยมันคล้ายๆกันเด้เพิ่นได้ฟัง
แม่นตัวต่อกันเนาะ
อืม
สำคัญแม่นอ่าลายเซ็นลายมือเนาะ
แม่น
ใบจำกา
แม่น
ตัวไหนมันบ่ถือกับแปลงใช้
เรียบร้อยบ่นี่นะ
เรียบร้อย
อ่าซองใส่เลย
อืมช่อง
บ่ได้ช่องมันมีเอกสารเอง
โอ้ยังมีอีกว่าตัว
อืมยังอีกบ่
ของน้องกุ้งน้องก้อยบัดนี้
กุ้งน้องก้อยอ่า
โดย
ไปมื้อนี้บ่นี่กะ
มือหนาซะน้ำมันรถเบิด
มื้อหน้าเนาะ อ่ามื้อค่ำเลยเนาะ
แม่นดอกมันค่ำมันค่ำแล้วมันค่ำแล้ว
อืมมันค่ำมันค่ำ
มันเพราะว่าอยู่ไกลกันประมาณเบิ่งเด้อเกือบเจ็ดสิบลัก จากบ้านที่เจ้าไปเจ็ดแปดสิบประมาณนั้น
แม่น ส่วนไปกลับอีกบัดนี้ก็ร้อยกว่า
ลอยกลัว
แม่น
โดย
อ่าพูดแล้วไก่ขึ้นสะบัวไปอีก
กายอีก
แต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่า
แกงกระเบาหูจักบ่แกงกระเบา เคยไปบ่
เคยไปเทื่อหนึ่ง
เจ้าเคยไปจะไปหยังนะ
เจ้านะ อืม
ไปหลิ้น
ไปเล่นแกงกระเบา
สงกรานต์
ปอไปไกลไปเนาะได้นะย่างไป
โอ้ ม่วนบ่ ขี่รถสายทาง
ขี่รถใหญ่ไป
กับหมู่บ่
ไปน้ำหมู่
ไปกับพี่น้อง
โอ
โอ
แต่เก้าทา
้พี่น้อง
้
งชุดเจ้านี่ลิ้นแต่ชุยกับบักสามใจชุดเจ้านี่
บ่ได้ไป
เพิ่นบ่น่าจะบ่ทันว่าจัก
เราบ่เคยไปจักเทื่อ
ไม่ได้ไปเองโอ
ชุยได้ บ่เคยไป
้
เออ
บักนี่ได้สะ
ไป
บ่เคยไปเรา
โอ
ชุยบ่เคย
้
อื
อ๋อ
ม
มักติเฮ้ย
มีหยังบ่เข้าใจบ่
เข้าใจ
คันว่าคันมีหยังบ่เข้าใจก็ส่งมาหาอ้ายเด้อ
โดย
โทรมาส่งมาถามอ่านี่ใบตาดิน บัตรเพิ่นออกขอบทองให้แล้วอ้ายสิโทรหา
อืม
เนาะหมู่คู่ดีใจน้ำกันอยู่บ่
ดีใจ
อ่ามีผู้ใหญ่เพิ่นให้มาถ่ายลิดน้ำแต่ว่าเฮายังบ่ค่อยมีเวลาเนาะ
ยังบ่ว่างเนาะ
โดย
อยากไปเยี่ยมเพื่อนแต่ละคนกินแกงหน่อไม้กินแกงหน่อไม้
อืม อ่ากิน
แม่น
อ่า
แกงหน่อไม้
ผู้เพื่อนผู้นี้กินแกงหน่อไม้ผู้นี้ต้มไก่
มือมาก็โทรบอกน้องเพิ่น
ต้มไก่นี่เป็ดอ่
ผู้นี้ต้มเป็ด
ต้มเป็ดอืมผู้นี้เด้
า แบ่แบ่
น้องกีฬา
แบะแบะเอา
ได้ดินเป็นแบ่
กินแบะ
สลองเนาะ
อ่าฉลองเด้
สลอง
อืม
ยินดีเนาะ
แมน
อืม
เอามานี่บ่
ต้มไม่ดีบ่นี่นะ
ต้มมะลีแล้วเนาะ
อ่าเอาเอาเอา
เตรียมมะลีได้เพิ่นเอาลีได้นะ
โอ้ยเอาดีเนาะเพราะมื้อนั้นสิบ่ได้กินข้าวมานะอืม
อื ม จะเชิดข่าวเบิดมื้อเลยบ่
โอ้ยหมดมื้อเลยเนาะ
โอ้อดแล้วเด้อจ้าเด้อ
ดีใจน้ำเด้ออ้ายก็ดีใจ
แม่น
อ่า
คือกัน
ดีใจนำน้อง
ดีใจนำเนาะ
เป็นของขวัญปีใหม่
เพิ่นเนาะ
แมน
คือว่าดีเนาะปีสองพันสิบสี่
ถือว่าข่าวดีเลยแหละเนาะ
อ่าบรรทุกคนเด้อดีใจน้ำคือกันเดี๋ยวมีเวลาอ้ายสิมาเล่นน้ำ
โดย
แม่น
แต่ละคนเนาะอยากให้ได้น้ำกันเบิดแหละแต่ละคน
โดย
อ่า
อืม แต่ก็มือว่างๆพุ่นแหละเนาะสิมาเล่นน้ำแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนน้องเพิ่นเพราะว่าเฮายังบ่ได้เห็นเฮือนน้องเพิ่นได้นี่
แมน
อ่านี่เพิ่นคือเฮือนน้องกีฬาเนาะอันนี้คือเฮือน
มีแต่คน
โดย
น้องกีฬา
งามๆนี่
แม่น
ผู้บ่าวตอมเต็มอยู่ประยักแต่ละคนนี่
มีอยู่บ่
มี
เจ้าว่ามีแฟนเบิดแล้ว
มี
มีไผในแก๊งมีไผแบบ
ไปจักนี่
ผู้บ่าวแบบ
ฮอตที่สุดบ่
ฮอตที่สุดนี่ในแก๊งเฮานี่
ผู้ใด
ผู้ใดผู้ใดบ่บ่เบิ่งบ่เบิ่ง
โอ้ย เจ้าก็อย่ามาตีนบ่อยเนาะ
เกิดมันโอ้
แนมเบิ่งคือปานนั้นแหละเนาะ
ย มีผู้ใด
บ่
บ่มี
บ่บอก
บ่มี
บ่ บ่มี
บ่ฮู้
ยังบ่ฮู้บ่มีเลย
อื
เพอเพิ่นก็ยังน่าจะยังบ่คิด
ม
ยังบ่เรื่องนี้
เรื่องนี้ไปจักเนาะ
เออหากว่าปีนี้เนาะเป็นชาว
เนาะยังบ่มีเรื่องนี้ อ่
แม่น
บอกแล้วยันว่าแบบมีผู้บ่าว
า
อืม
มาหยอก หลายกว่าหมู่ผู้ใดสินะแต่
เออ
โดยโดยอะ
ว่าเบิ่งให้ให้แนมนี่ ผู้นี้มาจักบ่
โน
บ่มี
บ่มี
เอาเองไหม
เอา
บ่มีผู้นี้บ่เออยังบ่มียังบ่มี
โดย
อ่าอาจอีกประมาณสองปีไป
แม่น
สองปีนี่
ห้ากับสิบสี่
อื
หาเฮียนพักเฮียนห้องใดก็มห้า
ม
เอาสี่
ยันประมาณมเจ็ดเด้อ
โดย
มเจ็ด
บ่ประมาณมเจ็ดกะ
เรียนพร้อมกันกับน้องพอลล่า
อีกอย่างมันอยู่ที่ว่าเฮาบ่ได้ไปเล่นทางใดเนาะเฮา
พร้อม
อืมน้อง
โดย
ก็บ่ได้
เพิ่นเป็นเด็กเฮียนเด้
อ่าเฮาเป็นเด็กดีแปลว่าเฮาบ่ได้ไปเล่นทางใดแต่ว่าเฮาอยู่แต่เฮือนในชานเนาะอ่า
เหยียบเกือบข่อยถูกคำ
โอ้เจ้าก็เนาะให้ข่อยเหยียบนี้จักหน่อยเนาะ
เอาเอาเอาแต่สิ
อืม
อ่ะสิประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะบัดนี้เนาะอ่ะดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะ
ดีใจน้ำเด้อน้องหล่าเด้อ ดีใจน้ำ
แต่ก็ทุกคนก็สู้ๆ
โดยโดย
แต่ว่าอยากเข้าได้ตอนนี้
ก็สู้ต่อไป
ต้มมื้อนี้ได้บ่ซะ
อ่า
มีต้มไก่อยู่บ่เนาะ
อืม
อยู่นา
ฮะจังไดตู้
เอา
บ่หยอกได้อย่าไปขาไก่ตีเขาได้
เหมือนสิเป็นหลักมาขาย
ไปเอาไก่ตีลงแพงได้แพงแพงจำประมาณนี้เด้อไอ้
โดยโดย
โดย
ครับก่อนบาทนี้สบาย
อ่า
เอาสบายดี
ดียังหลายสี่คน
สบายดีสบายีดีเนาะ
สบายด
เด้อฝากฝากขอบใจไอ้ายเพิ่นแน่อีหละ
เออเนาะ
อ่าขอบใจก่อนขอบใจก่อน
กราบขอบใจอ้ายที่มอบดินให้เป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็ อั่น
ขอบคุณขอบคุณเพิ่น
ขอบใจแม่นขอบใจหลายหลายแล้วก็ดีใจแรงที่อ้ายเพิ่นซื้อให้
อ่า
แล้วก็ขอบคุณอ้ายทั้งสามที่มาส่งให้ในมื้อนี้
โดย
ขอบใจหลายหลาย
ได้โว้ยอ่า
อ่า
ถูกเนาะอ่าคือกันคือกัน
สาธุเนาะ
กันเด้อ
โดย
อ่า
เอาบาทนี้เชเออหนากลับบ้านลีแล้วบัดนี้เนาะ
สบายดีบาทนี่
สบายด
สบายดีี
อ่ะก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะทางเฮาก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปอ่ะหลังจากที่ว่าอ่าได้อ่านรายละเอียดเว้ารายละเอียดให้น้องเพิ่นฟังทุกทุกอย่างแล้วเนาะน้องเพิ่นก็เข้าใจเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ครับ เป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วเนาะเหลือแต่ถ้าใบตะดินขอบทองออกพี่น้องเอ้ยก็คือสิได้เอามาให้น้องเพิ่นอีกเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิขอตัวจบสิได้ขอกลับแล้วก็ไปเวียกทางอื่นต่อเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำและก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปเนาะอ่ะก็ขอบคุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ตู้คำคือสิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง。